มาจากไหน
จวด กินข้าวเด้อจ้า
จวดจาดฟาดบึ้ม มาเด้อจ้ากินข้าวกับคุณนายแม่ บ้านหลานสาว เดี๋ยวฉันเป็นพิธีกรให้
กินเอาเออ กินเอาเออ
คนบ่มีเวียกไปเว้าซอยเขาวิดีโอนั่นน่ะ
เอาผู้ใดบ่
มันห้องเป็นอยู่เด้แต่ว่ามันแฮม
ผู้ใดเว้าผู้ใดบอก
จักเฮ็ดนั่น เอียนน่ะ
น่าจ้างฉันแน่
เอามาเห็นไหมมึงก็เว้าที่ละไปนั่งเว้าอีหันไปแม่คันบ่กินน่ะ
ฉันจะไปแว่ๆให้ดอก
เอา5 บาท
5 บาทพอ
กินไม่หมด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือไลฟ์สดของคุณนายแม่สุภาพนามวงศา
ไม่ใช่ไลฟ์สดคลิป
อ๋อ
ไหนอ่ะ สวัสดีกินข้าว
นายแม่มากินข้าวบ้านหลานสาว น้องอิ๋วลูกคุณยายประสานสายหยุด
โอ้ย ว่าเป็นทองบดมาเอาลูก
เว้าอยู่หันล่ะเว้าอยู่หันล่ะ
เอา
ฮอด8 นาทีเด้อฮอด 8 นาที
ฮะ เอาแหวนหัวบอก
8 นาทีปิดคลิปเลย
บอกเยอะๆเลย
ตอนนี้คุณนายแม่พร้อมด้วยทีมงานรถตู้
คนก่อนสิ
กำลังกินข้าวค่ะ
มาเด้อจ้า
คนจ้าง
พร้อมด้วยป้าอำนาจ จวดจาดฟาบึ้มกับนายแม่เด้อค่ะ
พัดลมมาทางพี่ ก่อน
แอดมินคนใหม่
แอดมินคือว่าเป็นแท้
ปากประแดกได้แนวมันจ้ะ
เนี่ยเอาสายหยุดบ่
ผีจอปากมัน
เนี่ย
ผีตัวไหนจ่อปากมันบ่เว้า
มันได้เชื่อมาทั้งสายอยู่ทั้งน้ำมองสามาผสมกันมันเลยเป็นแนวนี้
ปนกันบ่
ผมตะปอย
โอ้
อ่ะตอนนั้น
น้องภาษาลังเกียจกับบ่เว้าเด้ล่ะ น้องภาษาลังเกียจกับบ่เว้าเด้
พี่ลุงเอาข้าวไหม
เป็น ถ้าเราว่าเขาปากบ่เบา
คันได้เว้าคันได้เว้าก็เว้าลวงนี่นะ
มันเลยมาร่วมอยู่หม่องเดียว
อ้าวคุณรู้เอากระเถิบมานี่ เดี๋ยวไม่ถึงนะ อาหารการกิน
เคลื่อนใหญ่ซ่อมเมนูอาหารบ่ได้เด้อค่ะเด้อ
นี่ตักใส่ถ้วยเอาเลย ไอ้แกงเนี่ย
ยังไง กระดาษเรามีไหมอ่ะ กระดาษหาสิคะเวลา
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อซูมเอาเด้อค่ะว่าเมนูอาหารมีหยังแหน่
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อกินข้าวน้ำกันนะค่ะ กินแล้วก็สิไป เอาพักผ่อนพักผ่อนกัน แรงไปต่อเนาะ ข้าวแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตำรสชาติ เข้มข้นนะจ๊ะ
ไม่ได้ต่ำ
คุณนายแม่ค่ะ
ต่ำอะไร
ว่าตำไรจะได้5 บาทนี่5 บาทเอง
น่าจะอยู่ท้ายรถ
หาอีกบ่เนี่ย บ่เถิดบ่เลี้ยว
มันก็ตามไปเรื่อยไปแล้วแค่เขาเลย
อืม
มาหอดชลบุรีก็ยังมากินปากแดงอยู่พี่น้องเอ้ย
หมู หมู ไก่หมูนำไหม
ฮะ ไข่หมูติ
ทำไมเจ้าสิบ่กินเนาะ
เอาจิ้มสมุดเอา มือเจ้าหมูอ่ะ
กรอบมัน
คือลวกผัก
โอ้ค่ะเป็นกับข้าวแล้วเนี่ย
จะกินเด้อพี่น้องเด้อ อันย่ำกินสุกเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งน้ำแดงหำหน่อย
ไม่เป็นบักลาอาชิโกะ อาชิโตะอาโทษอีหยัง
ให้ยายตก
หน้านั้น บ้านเนี้ยลูกไม่กินของแบบนี้สักคน จนหนูขี้เกียจทำกับข้าว
กินแต่อาหารซีพี
เออไม่ไอ้ทำก็คือแบบทำเอง
ข่อยก็กินมาแล้วเดี๋ยวบัดนี้เทพี่
ไอ้ซีพีพวกนั้นไม่นั่น
เทพี่ข่อยกินมาแล้ว
หนูต้องทำคือทำแยกกับข้าวไทยกินแต่กับข้าวบ้านนอกไม่กิน ทั้งพ่อทั้งลูก ถ้าหนูอยากกินหนูต้องแยกทำมันนะ
ธรรมดาแหละได้ผัวบ่คือคนเนาะ
โอ้ ยากโพด
เนาะ
ผู้ใดก็ยังมาเอาผัวตั้งฐาน
บ่แม่นธรรมดาลูกได้ผัวบ่คือคน
ถ้าผัวตั้งฐานกินง่ายๆนะแม่น
น่ะแต่ว่าเรื่องอื่นเฮ็ดกับข้าวบ่กินมันกินน้ำเมีย
เรื่องอื่นเรื่องอื่นง่ายหมดแต่ว่าเรื่องกับเขาวนี่
ฝีมือเมียอย่างเดียว
เอาก็ธรรมดาละ เขากตัญญูกตเวทีเนาะ
เอา
ลูกกับเมียเนาะ
เอาอย่างเพิ่ม
อืม
เรา
เอ้ย กิน
หลายเรายาปลาแป้ง
หลายก็ดีในเฮียนก็มีแช่ตู้เย็นไว้
เอาไว้เนี่ย
เอา
เอาไปกุ้งดอง
เออเดี๋ยวก็จะซื้อให้ดอกมื้อแรกสิเอาไปให้
รอ แน่
เอาลี่ เดี๋ยวสิซื้อลี่ให้ กินบ่หรือสิเอาเบียร์
มันเป็นสิ่งที่บั่นทอน
พิเศษ
เอาน้ำปลามาไหม
น้ำปลา
แม่บ่าวไม่กินมั่ว
บอกแล้วว่ามันบ่เข้มบ่เสือ
ขาดบ่ได้คือ
เอาหัวเป่ามือก็ได้เหรอ
มันเป็นประเพณี อันนี้คือ
อย่างยาก
อร่อยไอ้ขนมจีน
แซ่บบ่ แซ่บ
น้ำยา
แต่ว่าใหญ่
อร่อยน้ำปลา
แกงไหม
นะ อย่างเดียวมันก็แกงผักบ้านเฮา
แกงอร่อยอยู่ อร่อยแบบไทย
แต่ว่าแฮงใส่อัน
บอกโลดบ่อร่อยดอกหิวข้าวว่า
ๆใช่
พวกเขาตำพริกแกงใส่กุ้งเสียบน้ำเด้
อันนี้บ่ได้ใส่
กุ้งดิบกุ้งแห้งไหม
กุ้งแห้งใส่แต่ว่าอันนี้บ่ใส่
แม่นบ่ เออปกติเขาตำแม่นบ่ตำใส่พริกใส่กะปิ
ใส่ใส่ กะปิเออ
ใส่กะปิแล้วใส่พริกแกง
อืม
แล้วก็ตำเอากุ้งแห้งมาโขลกใส่นำกันครับ
เขาบ่ใส่พริกแกงเขาใส่พริกสด
ข่อยก็มักแต่ป่นแกงหน่อไม้แกงเห็ดเป็น อาหารลาว พ่อแม่พากินมาเนาะ
น่ะคุณภาพสอนสวย
นี่น้ำปลา
ยังจะเอาออกอยู่
ของเราเนี่ยของเราใช่เชฟ
ไม่กินด้วยกัน กินไหม
หนูเพิ่งกินก่อน หนูมาถึงหนูโซ่ยไปแล้ว
ประจำคือเชฟ พ่อ
กินเยอะกว่านี้ไม่ได้หนูกลัวหนูได้เปลี่ยนไซส์กางเกง
อืม
ยังอ่ะ
8 นาทีเนี่ย
ยังเพิ่งจะ6 นาทีเอง
ทุเรียนก็มีนะในตู้เย็น
อืม
กินทุกวันจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาแล้ว
กินแล้วก็มาลงมาอยู่หันแล้วใหม่
ห่วยถ้ายกโทรศัพท์หนาซุ่มเมนูอาหารใดจะยกเลย
ก็ถอดแบตออกไหม
บอลรสชาติอยู่เดี๋ยวมันสิดับ
บ่ดับดอกถอดมือ
ๆบอยหันล่ะ
น่ะแล้วก็ให้ยก
ก็ไปนั่งก็ไปยืนเบิ่งหันเว้าไปไว้ มันก็บ่ใช่
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นกินข้าวไก่แล้วเหรอเด้อค่ะเด้อ เมนูอาหารแม่พี่น้องให้ซุ่มดีๆเด้อว่ามีหยังแหน่
พอ200บ่นอกิน
เขาจะ
แอดมินไหม
ให้ฟังแต่เสียงเด้อค่ะแล้วพี่น้องดูเอาว่าเสียงไผให้ทายให้บอกแต่ว่าหลานยายสุภาพหลานคุณน้าแม่นี่ล่ะค่ะ
เจ้าเลยสิ
ก็บอกคือเสียงเนี่ย
ฟังเสียงเอาเด้อค่ะลูกไม่ใช่สารล่ะให้ทายเอาโลดหนึ่งในหานั่นล่ะ
ตายอยู่ความ
สายยุทธผสมน้ำวงศามาเลยออกมาเป็นสี่ค่ะ
โอ้
แล้วก็สิมีนะมาเสียงผู้ใด
ว่าไปปล่อยลูกน้ำพาไปตัดเสียงเอามัน
บ่เอาเนี่ย
บ่เอาจอย
บ่ว่าบ่จังได๋ก็เอากันเนี่ย
โอ้ยว่าเป็นหยังเฮาบ่แต่งเติมแม่น่ะเฮาสด
ได้
บ้านๆค่ะพี่น้องกับข้าวเมนูมื้อนี้มีแกงเลียงตำบักหุ่ง ทอดไข่สูตรปลาอำนาจ
ขาดบ่ได้ก็คือแซ่บ
ตำบักหุ่งแซ่บปากแดงค่ะขาดบ่ได้เด้อค่ะปลาแดกแซ่บปากแดงอยู่ชลบุรีก็ต้องแซ่บปากแดงค่ะพี่น้อง
กินได้น้อยอย่างนี้ล่ะ
ไปใส่ก็ขาดบ่ได้เด้อค่ะปลาแดกแซ่บปากแดง
มันแห้งกว่าหลายละ
บ่จ้ะมันคือบ้าน จะมาแล้วเขามาหาหนู
หัวเขามากเหรอ
หน้าไปหน้าที่เดียว
แปดแล้วใช่ไหม
จ้ะ
โอเค
ตัดเลยบ่
กดเลย